สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Forza Horizon นะครับผม part ที่ สามสิบสอง เดี๋ยววันนี้เราจะไปหา challenge เล่นกันนะครับผมพอดีว่าส่วนใหญ่ที่เราเล่นกันเนี่ยคือเราเล่นไปแทบจะทั้งหมดแล้วนะครับ เราจะไปหา challenge เล่นกัน อ่ามันจะอยู่ในนี่นะครับเป็น Bucket List Challenge อันแรกที่เราเริ่มมาตอน part part หนึ่ง มาเราจะไปเล่นอันที่สอง แล้วก็ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตามไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราขับ Lambo เอ้ยไม่ใช่ Lambo
Meters,
Ferrari สี่ห้าแปด
bear left.
นะครับผม สีฟ้า Liberty Walk
Right.
ไม่ได้เล่นนานมากนะครับ หายไปครึ่งเดือนเกือบครึ่งเดือนนะครับ sorry พอดีว่าเดือนเดือนนี้มัน ไม่ใช่เดือนนี้เดือนที่แล้วนะครับ เมษายนเป็นเดือนที่แบบผมเดินทางบ่อยมากแทบจะไม่ได้อยู่บ้าน แต่พูดถึงคันนี้ก็ไม่แรงมากไอ้เนี่ย แต่ว่ามันเท่ ถึงแล้ว รุนรุนรุน ไหนวะ ตรงนี้เหรอ สตาร์ท มันจะให้เราทำอะไรเอ่ยโอ้กลางคืนด้วย Watch the sun come up ให้เราขับรถคันนี้ ทำอะไร จำ โหภาพยังสวยอะ่ะ ปิดเพลงครับ ปิดเพลง โอเค
Four hundred meters, turn left.
ได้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  มันให้เราไปกระโดดนะครับ เป็น stunt jump ตรงนั้น จัดให้ครับผม
Turn left.
เออ left เลี้ยวซ้าย ภาพสวยมาก ทำไมช่วง ทำไมฉากนี้มันลื่นจังวะ ปกติมันต้องแหลกๆ สงสัยไม่มีรถบนถนน ข้างหน้า เหยียบไป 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 เหยียบไปมิด เอาละ ไปเลย โอ้พระอาทิตย์ขึ้น อื
Recalculating route.
ม success ยูทำได้ success แล้ว แค่นี้เหรอ อ๋อ อันนี้มันยังอันที่สองนะครับ มันยังธรรมดาธรรมดาอยู่ อันไหนที่ยังไม่ปลดล็อกเดี๋ยวเราจะข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นจะได้ไม่เสียเวลา เราจะไปอันที่ห้าเลย อันที่ห้านี่ hard สองจุดเก้า กิโลเมตร
Four hundred meters, turn left.
คันนี้นี่ขับสองร้อยเองอะ ผมแต่งเครื่องไปหรือยังวะ น่าจะแต่งแล้วนะ
Turn left.
โอ้โห ดิฟไม่ได้ เดี๋ยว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  ข้างหน้านั้นรู้สึกจะเป็น bucket list นะครับ ที่เป็นเครื่องหมายไอ้นี่อ่ะ เครื่องหมายอะไรเอ่ยอ่ะ เอาแวะ ไปดูหน่อย
Turn around when it is safe to do so.
นี่ไง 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 ปึ๊บ อันที่สี่ นี่ไงที่มันที่มันล็อกอยู่ เจอพอดีเลย อ่ะ อันนี้แหละ สตาร์ท นี่เลยรถ บี โหเราต้องทำเวลาให้ได้ตามที่มันบอก ปิดเพลงกันครับ โดนลิขสิทธิ์ ขับเรื่อยๆอ๋อเราต้องอะไรเนี่ย ทำความเร็วให้ได้ หนึ่งร้อยสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหรอ เอาครับตามทางไปก่อนแล้วกันตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามันให้ทำอะไรกันแน่อุ้ย โอเค อ๋อผมว่า ไปถึงตรงนั้นอะไอตรงเส้นชัยอะเราต้องขับให้ได้ร้อยสี่นะครับ เราขับลัดไปเลย แรลลี่อยู่ละ เลี้ยวขวา ขวาหน้า ตรงนี้ใช่ไหม ทำไม่ได้ร้อยสี่ ไม้ เฮ้ยถึงไหมเนี่ย ไม่ถึง <coughs> เอาใหม่เอาใหม่ อ่า รอบนี้แหละรอบนี้แหละรอบนี้แหละ เราต้อง ดีๆตรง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 ๆฮึบ เออ เฮ้ขวา ซ้ายซ้ายซ้ายไม่ใช่ขวา นี่แล้วก็ขวาหน้า เออดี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  เรียบร้อยครับผมโอ้โห หนึ่งหนึ่งหนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมงพอดีเป๊ะ ได้แล้ว จุดที่สี่ผ่านไปครับผม level up ด้วยหืม เอ็ม เอ็กซ์ ห้า โอเค ร้อนว่ะปิดแอร์ก็ร้อนเปิดแอร์ก็หนาว โอเคมา อ่า bucket list อันถัดไปอันที่ห้า
In one hundred meters,
ซึ่งเรายังขับไม่ถึงเมื่อกี้นี้
turn right.
โอ้โห วิ Lamborghini ว่ะ
In one hundred meters, turn right.
แปดร้อยเมตรครับผม
In four hundred meters, turn right. Turn right.
Bucket list bucket list เย้ย อุ้ยเละ อยู่ข้างในล่ะ เดี๋ยวว่าอ๋อนี่
You have arrived at your destination.
อันนี้นี่ ระดับยากด้วยเนี่ย hard มาให้เราทำอะไรว่ามา เปิดเพลงมาอีกแล้วบอกไม่เปิดเพลงไงเราต้องขับให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากิโลเมตรอะ ด้วยคันนี้ ไป อุ้ยออกตัวแรงอยู่
Turn left.
เฮ้ยซูบารุแม่งเสียงเพราะดีว่ะ เดี๋ยวต้องไปซื้อมาขับ โหยังสวย มา เหมือนเดิมเหมือนแบบเหมือนรอบเมื่อกี้เลยแต่ว่ารอบนี้
Turn right.
ขับอยู่บนถนนใช่ไหม
Turn right.
เฮ้ยตูดชน ต้องขับให้ได้เท่าไหร่นะร้อยร้อยยี่สิบแปด
In two hundred meters, turn left.
จะขับได้ปะวะ เมื่อกี้ยังมีเดียมมีเดียมยังหลายรอบอันนี้ โอ้โห จะขับยังไงให้ได้ร้อยยี่สิบแปดวะ โหลงน้ำอีก ไม่เป็นไรเราต้องขับไปก่อนต้องเชื่อมั่น เฮ้ยได้วะร้อยยี่สิบเก้าเย็ดเคเกือบเกือบไม่ผ่าน อันนี้รอบเดียวผ่านครับผมโอ้โห แต่รถรถมันเสียงเพราะดีนะ เดี๋ยวเราจะทำการวาร์ปกลับก่อนนะครับผมกลับมาที่เดิม เพื่อซื้อรถใหม่นะครับเราจะเอาซูบารุมาขับเสียงมันเพราะ ชอบเลยอะเมื่อกี้เนี่ยไปลองขับดู เอา Lamborghini เก็บก่อนเอ้ย Lambo อีก Ferrari เออสี่หมื่นสองโอเคซื้อเลยเราจะขับสีน้ำเงินสีเดิมมันนะครับสวยสวย อัปเกรดอัปเกรด ผมว่ามันน่าจะมีให้ขับแรลลี่นะ เอาผมใส่ยางแรลลี่ไปแล้วกันนะครับผม เผื่อแบบ ข้ามป่าข้ามเขาอะไรอย่างนี้เพราะว่า เผื่อมันอยู่ในป่าในเขา โอเค แม็กเดิมนี่แหละเท่ เดี๋ยวดูดิข้างหน้ามีอะไรใส่ เย้เค ใส่นี้ดีกว่า เนี่ย มันเดิมนี่แหละเฟี้ยวฟ้าว บางโคนใส่ทำไมวะ ไฟหน้า ใส่เพื่อ ใส่ข้างบนก็พอ อันนี้ดีกว่า เค เครื่องยนต์ ผมใส่เป็นเครื่องเดิมแล้วกันนะครับผมขับเครื่องสี่ล้อโอเคอันเดิม แม็กผมขอใส่เป็นอันนี้นะครับผมนี่สคริปต์มาเปลี่ยนแม็กอย่างรวดเร็ว ไป install setup เจ็ดหมื่นโหแต่งเกือบแสน ไม่เป็นไรเราตังมีตั้งเป็นล้านนะครับแต่งไปขับรถเล่น สีเดิมนี่แหละ เสียงมันเพราะนะครับฟังปุ๊บชอบเลย โอ้ย เสียงโคตรเพราะ เสียงโคตรได้อะ นี่ใส่ยางแรลลี่มาด้วย ขับได้ทุกสถานการณ์ โอ้ยเหี้ยลงข้างทาง เสียงโคตรเพราะอ่ะ โอ้ย มันจะสวยไปไหนวะโอเคเรา เสียเวลามาเยอะแล้วนะครับผมเราจะมาเล่นอันที่หกกันต่อนะครับ อันที่หกนี่ สี่จุดเก้า กิโลเมตรโอเค
In four hundred meters, turn left. Turn left. In one hundred meters, keep left.
ถึงแล้วครับผม
You have arrived at your destination.
เสียงรถคันนี้นี่มันเพราะจริงๆเลยเนี่ยใครที่คิดว่ารถคันนี้เสียงเพราะนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับผม เราจะได้เห็นตรงกันนะ เท่ว่ะ มาเล่นกันดีกว่า เสียเวลากับรถอีกแล้วเรา ผมว่าผมเปิดช่วงอวยรถเลยดีไหม <laughs> มานั่งนั่งดูรถแล้วก็อวยรถอะไรเงี้ย Charger สิบห้า Charger ปีสองพันสิบห้านะครับ ว้าวสีแดงด้วย ปิด เพลงก่อน
Turn around when it is safe to do so.
ปิดเพลงก่อน นี่คือ Dodge Charger ปีสองพันสิบห้า มาไกลมากจาก Charger ปี ปีไหนวะปีหกสิบมั้ง Charger ของดอมอะครับมาไกลมาก ทำไมมันลื่นอย่างงี้วะเนี่ย
In four hundred meters,
เราต้อง ทำ drift point
turn sharp left.
drift point ให้ได้สี่หมื่นคันนี้เนี่ยนะ
Turn sharp left.
คันนี้เนี่ยนะ drift โอ้โหทำ drift point ได้สี่หมื่นโอเค เราต้องทำได้ ถนนลื่นมันมันถูกออกแบบมาให้เรา drift อยู่แล้วล่ะอือออกข้างทางอืออืออือสามหมื่นเจ็ดขออีกหน่อยสี่หมื่นอันแหละโอ้โหสี่หมื่นห้าด้วยแถมไงล่ะรอบเดียวผ่านโหชะอะไรนะชาร์เจอร์คันนี้แรงใช้ได้แต่งมาขับอีกคันหนึ่งดีไหมเนี่ย <laughs> พอแล้วพอแล้วแต่งคันหนึ่งนี่เป็นแสนเดี๋ยวดูซิว่าจุดต่อไปของเราอยู่ไหนหกผ่านไปแล้วเจ็ดหุยรถอะไรเนี่ย
Turn around when it is safe to do so.
เออชนมาได้ชนมาได้ชนมาได้
In two hundred meters,
ชนมาได้ เหมือนไส้คันนี้นี่เบรกไม่ค่อยดีนะครับ
turn right. Turn right.
เฮ้ยเราลงเออลงดินบ้างอะไรบ้างอุตส่าห์ใส่ยางออฟโรดมาเอ้ยยางแรลลี่รู้สึกเอออุ้ยดูข้างหน้าเละหมดเลยรู้สึกเลยว่ายางรถแข่งกับยางขับขับลงดินเนี่ยมัน feel การขับมันต่างกันนะครับถ้าใครลองเล่นดูก็จะรู้ยางแรลลี่กับยาง racing เนี่ย feel การขับต่างกันเฮ้ยเคถ้ำว่ะเฮ้ยโอ้โหยังสวยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีป้ายแวะเก็บก่อนแวะเก็บก่อนเออเวลาเรา fast travel มันจะได้ถูกลงนะครับตรงนี้ไม่เคยมาเลยว่ะถ้ำเนี้ยนี่ครั้งแรกเฮ้ยเฮ้ยออกทะเลเฉยเลยเว้ยอ๋อตรงนี้มีถ้ำด้วยเหรอเพิ่งรู้ทางนี้คือทางที่คลิปแรกเลยที่เราลงมานะครับยังไงถ้าเราเลี้ยวขวาเราก็จะเข้าถ้ำเย็ดเคเพิ่งรู้มา challenge อันที่เท่าไหร่เนี่ยรถอะไรวะเนี่ยอันที่เจ็ด
You have arrived at your destination.
เฮ้ยรถอะไรวะมาลองดูสิมาขับไปถึงจุดก่อนเวลาหมดโอเคไม่ยากเย็ดเคโคตรเท่รถอะไรวะเนี่ยขับในถ้ำด้วยว่ะ เฮ้ยรถโคตรเฟี้ยว เดี๋ยวขอ โอเค เราก็จะปิดเพลงก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์ โอเค แล้วเราก็ต้องรีบขับไปถึงจุดให้ได้ ขับโคตรนิ่มอะครับ ดูดิ รถแทบไม่โยก เออ เฮ้ย โอ้โห เส้นทางมันชักชวนให้มาทางตรง เราออกขวาหน่อย เดี๋ยวเราชนต้นไม้ โอ้โห ชิบหายแล้วต้นไม้เต็มเลย เหมือนแบบเรากำลังจะไปช่วยชีวิตคน เราต้องรีบ มีคนรอเราอยู่ อือหือ อือหือ ขึ้นถนนขึ้น ขึ้นถนน เย้ย กูชนอะไรเนี่ย เราต้องทดแทนเวลาที่เสียไปครับ ด้วยการ ขับลัดไป ลัดไป อื้อ ไม่ทันแน่เลย ไม่ทันแน่เลย มันต้องทันสิ ดูจากรถเรา มันต้องทัน อืม ทดแทนเวลาที่เสียไปด้วยการ ไอ้เชี่ย ต้นไม้เยอะชิบหายเลย เท่าไหร่แล้วเนี่ย อีกยี่สิบวิ โอ้โห โอ้โห ต้นไม้ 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 อืม ถ้าไม่ชนต้นไม้นะ สิบห้าวิ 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 เอ้ย เฉียวต้นไม้ อย่าชน เจ็ดวิ ห้า สี่ yes ถึงด้วย <laughs> วู้ นึกว่าจะไม่ทัน บอกแล้วว่าต้องทดแทนเวลาที่เสียไปด้วยการขับทางลัด เรียบร้อย โคตรสวยอะ โคตรจะสวย โอเค จุดต่อไปครับผม อันที่เจ็ดผ่านไปแล้ว ต่อไปอันที่แปด นี่ ไหนเนี่ย สามกิโล โอเค ไม่ไกล
In one hundred meters, keep right. In two hundred meters, turn sharp left. Turn sharp left.
รถเราทำมาขับ กับทุกสภาพถนนอยู่แล้วนะครับ ทางมันเชื้อเชิญเหลือเกิน ขอซะหน่อย อือหือ อือหือ
Recalculating route in two hundred meters.
เย้ย
Turn right.
รถสวยๆรถสวยๆไปหมดแล้ว ทางมันเชื้อเชิญขนาดนี้ต้องทางตรงเท่านั้น
four hundred meters. Turn left.
อู้ชนชนแหลกชนแหลก
two hundred meters. Turn right. In one hundred meters,
โอ้ยอือหือ
turn right. You have arrived at your destination.
เฮ้ยโคนิเซก แต่ก่อนจะดูโคนิเซกดูสภาพรถ <laughs> โคตรเละ จอดข้างโคนิเซกมา อันนี้นี่ขอเป็นอันสุดท้ายนะครับผมอุ้ยตอนเช้าด้วยว่ะ Koenigsegg One ครับผม Beef in the Koenigsegg One ปิดเพลงก่อน โอเค โคนิเซกโคนิเซก
In two hundred meters, turn right.
โอ้โห เราต้องขับไปให้ถึงจุดก่อนเวลาหมด
Turn right.
ไม่ยากอีกแล้ว เราจะขับตามเส้นทางของเรา
two hundred meters, turn left.
ขึ้นถนนขึ้นถนนเฮ้ยโคนิเซกอือหือ อือหือ ต้องขับไปถึงตรงนู้นก่อนหนึ่งนาทีสิบวิเนี่ยนะ โอ้ยโคนิเซกแรงใช่ไหมเลยใจเย็น เอาละเว้ยรถปีศาจ สามร้อย ทันปะวะทันปะวะ มันต้องทันสิ มันต้องทัน เชื่อว่ามันทัน เฮ้ยอีกสิบวิว่ะ ทันปะวะ ไม่ทันแน่เลย มันต้องทัน มันต้องทันห้าสี่สามมันต้องทันบอกแล้ว โหเมื่อกี้นี้ขับมาแบบไม่ไม่เบรกด้วยนะกลัวไม่ทันขับแบบเลี้ยวชนแหลกเลยโหดูสภาพรถยับเลยเฮ้ยคุณเสกวันโคตรแรง ต้องไปซื้อมาขับ ต้องไปซื้อมาขับต้องไปซื้อมาขับ <laughs> โคตรแรงโอเคครับผมงั้นคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอโทษที่หายไปครึ่งเดือนนะครับผมสำหรับ Forza และเกมอื่นๆแล้วก็คลิปอื่นๆด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับอย่าเพิ่งลืมกันนะขับรถจะมีสติบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์คลิปด้วย สั่งเสีย พูดเหมือนแบบสั่งเสียยังไงไม่รู้เลย